หลังจากที่ให้ทุกคนช่วยเลือกนะคะ ว่าพิงค์จะติดเล็บปลอมลายอะไรดี ทุกคนเลือกมาเป็นเบอร์สองค่ะ วันนี้พิงค์ก็เลยจะมาติดให้ทุกคนดูกันนะคะสำหรับพิกัดร้านเล็บปลอมนะคะ
ส
พิงค์จะปักไว้ที่ตะกร้าซ้ายมือให้ค่ะ ชื่อร้าน Tubby Nail นะคะหนึ่งเซตนะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยค่ะ
ใน
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากจะติดแบบพิงค์นะคะ แนะนำให้ซื้อกาวซิลิโคนเพิ่มด้วยสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการติดเล็บปลอมใครดูไม่ทันสามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็แคปภาพไว้ได้ค่ะ
สำ
มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามนะคะ
มี
ว่าติดเล็บปลอมยังไงให้อยู่นานมากกว่า สอง สัปดาห์วันนี้จะมาบอกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาเล็บเก่าออกก่อนค่ะ วิธีการเอาเล็บเก่าออกนะคะ ก็ใช้ที่ดันเล็บในการแงะออกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะทำการตะไบหน้าเล็บเพื่อเอาเศษกาวครั้งเก่าออกก่อนนะคะ
หลัง
หลังจากที่ตัดเล็บและทำความสะอาดเล็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ
หลัง
เราก็จะมาทำการติดกาวซิลิโคนเลยค่ะสำหรับแผ่นกาวซิลิโคนอันนี้ต้องซื้อแยกนะคะ
สำ
ไม่ได้มีมาในเซตนะพอติดแผ่นกาวซิลิโคนแล้วนะคะ
พอ
ให้ใช้อีกด้านหนึ่งของแหนบในการกดค่ะ เพื่อให้กาวติดอยู่กับเล็บนะคะ แล้วก็ดึงแผ่นฟิล์มออกค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาทากาวน้ำนะคะ
หลัง
กาวน้ำอย่าทาเยอะนะ เวลาที่เรากดเนี่ยเดี๋ยวกาวมันจะเลอะค่ะ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวติดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ติดแผ่นกาวซิลิโคนลอกแผ่นฟิล์มออก ทากาวน้ำจากนั้นก็ติดเล็บปลอมแล้วก็รอ สิบห้า วินาที และนี่ก็คือเทคนิคในการติดเล็บปลอมให้อยู่ทนนานถึง
และ
สอง สัปดาห์นะคะ เผลอๆอยู่ได้ถึง ยี่สิบ วันเลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็คือการบำรุงเล็บค่ะ
และ
ก็จะใช้ oil ที่พิงซื้อมานะคะ ทาทั่วๆเลยค่ะสำหรับ
สำ
oil บำรุงเล็บอันนี้ไม่ได้มีมาในเซ็ตนะคะ ต้องซื้อแยกนะคะทุกคนและนี่ก็คือลายเล็บปลอมที่ทุกคนช่วยพิงเลือกนะคะ
และ
เป็นลาย cinnamoroll แล้วก็มีแซมด้วย My Melody ค่ะสำหรับพิกัดร้านเล็บปลอมนะคะ
สำ
พิงแปะไว้ให้ในคลิปค่ะ หรือว่าใครจะกดซื้อที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือก็ได้นะคะ อะไหล่ของเขาทนมาก